สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสู้ขู่สู้คนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ได้เวลามาอัปเดตความเคลื่อนไหว อ่าได้สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินของอีกคือเก่าครับพี่น้องครับผม พบกันวันนี้ก็คือเก่าครับ เป็นตอนแรงๆของวันพฤหัสบดี ที่แปดไอที่เก้านะครับเนาะ เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขณะนี้เวลาประมาณ อีกสามนาทีห้าโมงแลงครับพี่น้องครับ อีกสามนาทีห้าโมงแลงครับสี่โมงห้าสิบ อ่าเจ็ดนาทีครับโอ้แดดก็ยังอยู่สูงอยู่นะครับเนี่ยสี่ห้าโมงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลามา พาพี่น้องมาเลาะคือเอาครับพี่น้องครับ อยู่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินโอ้ เงียบเงียบเงียบครับนะครับ เตรียมการเนี่ยแต่ละคนก็หมายพักผ่อนนะครับน้องตู้ก็รู้สึกว่าสิเต็มที่อยู่นะครับนอนอย่างเดียวครับ นอนอย่างเดียวครับ ตื่นเช้าสายๆมาก็นอนอย่างเดียวครับกินแล้วก็นอนครับไม่มีอย่างเฮ็ดไหม ช่วงที่เขาให้พักก็ต้องพักครับพี่น้องช่วงที่ลุยงานก็คือลุยอยู่ได้บ้านนะครับ พุ่นแล้วครับวันที่สิบก็สิเดินทางแล้วมื้ออื่นก็เดินทางไปทาอยู่บน สกลนครนะ สิไปนอนอยู่สกลก่อนครับเป้าหมายครับว่าสิไปนอนสกลจะคืนนึงแล้วก็ อ่าพอตอนเช้ามากก็สิเดินทางไปต่อครับ เพราะว่า อ่าบ้านลุงตู่ห่างจากสกลนครประมาณสามสิบเก้ากิโล แต่ว่าหม่องแสดงนี่จักอยู่หม่องไหนครับลุงตู่ก็ยังบ่ฮู้จักเพราะว่าอำเภอเมืองนะครับมันสิไปทางโซนฝั่งไหน ฝากไปทางอัน อ่านาแกบ่หรือว่าฝากไปทางอันนครพนมหรือว่าไปทางหมู่พานอำเภอหนองอ่าบ้านหนองลาดยังทันฮู้อยู่เลยครับนี่ แต่มื้ออื่นพุ่นล่ะครับ ไปฮอดบ้านแล้วจะจับ จี พี เอส แล้วก็สิไปนำทางไปครับ ตอนนี้ก็ ทีมงานต่างๆก็ผู้ใดอยู่ก็ นะครับผมโตโต้ยังซักผ้า บ่บ่ได้ไปเล่นเซี่ยวไสบ่ พักผ่อนอย่างเดียวเนาะโอ้ได้การได้การจวดจวดพร้อมสู่ครับ ตอนนี้ก็โดโด้ก็มาแล้วครับโดโด้ จาก ยโสธรเดินทางมาฮอดแล้วโดโด้ก็เตรียมพร้อมแล้วครับ สำนักงานเฮากัน ได้ยินแต่เสียงนกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ถารุ่นอยู่เลยนะครับเนี่ยจักเป็นจังไดครับรอรุ่นอยู่ครับมื้อนี้ <laughs> เออ รอรุ่นสถานการณ์ผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เอา ถึงเวลาเป็นจริงก็สิเป็นจริงเนาะ ทีมงานคอนวอยครับเป็นจังได มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังหลายแล้วครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เตรียมพร้อมหมดแล้วครับเนี่ย สะอาดสะอ้านหมดแล้วครับ ป๋าอ้วนก็นอนพักผ่อนคือเก่า เล็กก็สินอนเลยล่ะครับเนี่ยทีมงานบ่มีใครออกมาเพ่นพ่านเลย คิว ซี ก็คือบ่เห็น คิว ซี ล่ะมาทางไหน คิว ซี โอ้เตรียมพร้อมซักเสื้อผ้าแล้วนี่หัวหน้าเล็กเพิ่นนะครับนี่ พร้อมจวดแล้วครับนี่ ลองคั่วครับ ไม่เจอบ่อยู่ระบบคึกคืนนะครับเนาะ <laughs> ผมมีคนแซวฟังนะเพื่อนก็จะเป็นแจ็คกี้ครับน้องเม่ครับ ทางพี่ก็จะเป็น หัวหน้าโตหัวหน้าดอนครับลูกน้องหัวหน้าทีมซุกหัวหน้าซุกเพิ่นเอ้าหัวหน้าซุกไปทางไหนไปนี่
ไปทางไหนบ่
ฮะ เข้าโรงเรียนบ่บ่ดิ <laughs> เงียบเหงาเด้อวะ เร็ว เร็วไปใส่เอื้อยนะ กลับบ้านบ่ ไปใส่ ไปหาบ้านเช่า ว้าย ไปเช่าทางไหนอีก อย่าว่าได้ไปไปหมองเก่านะ หลังเก่ามันบ่ บ่เออ โอ้แสดงว่าเจ๊ฝนไปหาหมอง เฮือนอยู่เฮือนเซาแล้วคืออยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการสิกลับกาฬสินธุ์ไกลโพดครับ อืม มาไหน พ่อใหญ่เพชร บ่กลับบ้านเรียนหนังสือบ่ ขอเงินหน่อยยี่สิบบาทพ่อใหญ่เพชร <laughs> สายา สายาพ่อใหญ่เพชรนี่ครับอันพัตเตอร์อันลูกพ่อใหญ่สุกแต่ก่อนอยู่น้ำสาวน้อยน้ำกันนี่ แต่ก่อนเขาสิบ่มีเงินมีทองนะครับมาสิ เห็นหน้าลุงตู่ปุ๊บแล้วพ่อใหญ่ตู่ขอเงินหน่อยยี่สิบบาทนะครับมาก็ต้องได้จกให้ตลอดนะครับกับพ่อใหญ่เตอร์นี่ ซุมื้อนี่มันใหญ่ขึ้นมาก็เลยแซวมันเล่นซื่อดอกว่า พ่อใหญ่เพชรขอเงินหน่อยยี่สิบบาทพ่อใหญ่เตอร์ขอเงินยี่สิบบาทครับแต่ก่อนนี่อยู่สาวน้อยน่ะเขาเคยมาบอกกับลุงตู่พ่อใหญ่ตู่ขอเงินหน่อยยี่สิบบาทนะแต่ก่อนเขา ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เขาอยากซื้อขนมซื้อไอติมกันให้เทื่อละยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะครับพี่น้อง ก็เลยว่าหยอกว่าหัวมากเพราะมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็ยังจำได้อยู่นะครับ <laughs> เออได้การอยู่ เพชรกับพัตเตอร์เฮ็ดงานเก่งนะครับลูกชายไส้พ่อใหญ่สุกนี่คักครับ ม่วนอย่างเดียวครับไม่มื้อสุดท้ายรู้สึกว่าสิเป็นลมบ่ แม่จน หา ยามานวดมาให้ดมนะครับตากแดดร้อนเล็กน้อยนะครับเนาะปีนขึ้นปีนลงเฮ็ดงานหนักเด้ ยกนั่งร้านมันบ่แม่นธรรมดานะครับ จนตัวเหลืองครับ <laughs> จนตัวเหลืองแม่จะได้เอายาดมเอายามานวดเอาเลยโอ้ ได้การสู้ชีวิตดี บ่อยากเรียนหนังสือแล้วเพิ่นว่าครับ สิมารับมรดกกิจการจากพ่อทำไมรวยนะครับอันนี้บ่ต้องไปเรียนให้เสียเวลานะครับเป็นคันเป็นไปได้นี่ รถหกล้อ แล่นนั่นนำงานนี่ แล้วก็คันเฮ็ดนั่งร้านเป็นตั้งนั่งร้านเป็นโอ้ บ่แม่นธรรมดานะครับรถหกล้อคันหนึ่งนี่เขาอั่นจ้างอัน งานละ สองพันห้าร้อย ครับพี่น้องน้ำมันเขาเติมมาเอง เขามีรถนี่ เขาบ่ได้ส่งงวดคือลุงตู่เขาบ่ได้ส่งงวดหมดงวดโอ๊ย สำบายแล้วครับนี่ เงินอยู่เงินกินเงินใช้สำบายนะครับ เดี๋ยวนี้เดือนละ สามหมื่น ครับหาให้งวดรถปิกอัพแหน่หกล้อแหน่ค่าเรือนแหน่ค่ามอเตอร์ไซค์แหน่ครับ ก็ย้อนอยากได้อย่างนี้แหละครับคันโควิดบ่เฮ็ดเส้นเมื่อกี้นี่โอ้ยสบายแล้วลุงตู่ ตอนนี้ก็ต้องดิ้นรนครับเดือนละ สามหมื่น สามหมื่น ส่งงวดรถครับ โอ้ยหนักครับ คันสมมุติว่าบ่มีงวดรถงวดเรือนี่เอ้า เดือนละ สามหมื่น สามหมื่น โอ้สิใส่ส่ำใดบัดนี้ครับพี่น้อง จวดอย่างเดียว แนวหัวหน้าสุกนี่เอ้า รถหกล้อสองคันนี่ก็ ห้าพันเลยครับเนี่ย ต่องาน ห้าพัน แล้วแล้วรับเหมาอีกก็เหมาก็หมื่นหนึ่งเดี๋ยวเราเหมาสู้เราเหมาหมื่นหนึ่งนี่ อ่าเพราะมันค่าสลิงแน่ค่าอันเฮ็ดนั่นแน่เนี่ย ลูกน้องหาคนก็คนละคนละพันนี่ก็ ห้าพัน ลาวก็ได้แล้วก็ ห้าพัน ครับเนี่ยนะ งานหนึ่งหมื่นหนึ่งไปหาที่ไสงานละหมื่นงานละหมื่นสมมติว่าเดือนหนึ่งนี่ เดือนหนึ่งนี่สมมติออกงานสามสิบมื้อเนี่ยเอา สิบมื้อก็เท่าไหร่แล้วพี่น้องว่าเอา สิบมื้อก็แสนแล้วเนี่ย เอาบัดนี้สามเดือนหนึ่งสามแสนบัดนี้ <laughs> ของไม่ใช่สุกนี่หมายรถคันนั้นเราก็ซื้อสดนะครับคันนั้นคันเก่า แต่ว่าคันแรกบ่บ่ฮู้ว่าเราส่งงวดเดือนเท่าไหร่หรือว่าเราซื้อสดจังไดบ่เข้าใจนำเราครับ เออ โอ้ยได้นะครับบ่แม่นธรรมดานะครับรวยย้อนนะครับ การเฮ็ดลาวก็แฮ่งซ่อมรถซ่อมเรือเป็นคันรถเสียเราก็บ่ได้เข้าร้านซ่อมเราเฮ็ดเองเลยนะครับพี่น้อง แต่ละงานแต่ละงานอันนี้ งานมันยังหน่อยซื้อได้คันฤดูกาลหน้าคันงานมันหลายนี่ห่วยว้าย ขนาดเราเฮ็ดเวทีนี่บ่ใช่สูเฮ็ดเวทีเหมาแต่ละเทื่อมาเป็นหลายแสนบ่ได้ครับพี่น้องเฮ็ดเวทีแต่ละ เรารับเหมาเลยครับ เฮ็ดไปค่าแรกมันเมื่อยแล้วว่าเหมาน่ะมันได้เงินดีกว่า นี่แหละคนมีความรู้ครับไปไสมันก็บ่ยากก็มีความรู้ ลุงตู่บ่ได้เรียนมาทางนี้ เขาบัดเรียนมาตั้งแต่น้อย อ่าประสบการณ์ตั้งแต่แต่หนุ่มครับ เรื่องรถเรื่องเรือเรื่องเชื่อมไปท่งเวที ลุงตู่ไปไปถนัดทางไฟแต่ก่อนไปรับเหมาไฟครับ แต่รับเหมาไฟกันโอ้ยเจ๊งครับพี่น้องครับ <laughs> บ่พอสิได้สิมีสิรวยนำเขา โอ้ย เฮ็ดหยังก็มีแต่เจ๊งโอ้บ่ไหวเลยจังซี่ครับพี่น้อง หลวงปู่ว่านณรงค์ครับพี่น้องเนี่ย อ่ามีต้นหว้ากับต้นณรงค์อยู่นำกัน เขาก็เลยฮ้องหลวงปู่ว่าณรงค์เนาะ บ่แม่นว่านไหนบ่แม่นว่านไหนว่าว่าครับ หลวงปู่ว่าณรงค์ครับนี่ มี ต้นว่ากับต้นณรงค์นะครับ เขาก็เลยร่วมกันเป็นหลวงปู่ว่ากับหลวงปู่ณรงค์รวมเป็นหลวงปู่ว่าณรงค์ <laughs> เออ ทีแรกหลวงตู่ก็บ่เข้าใจเฮ้ยมันหยัง หลวงตู่ว่าณรงค์ณรงค์นะอัน บัดนี้มาได้ยินผู้ใหญ่บ้านประชุมให้ฟังจึงคิดโอ้ หลวงปู่ว่ากับหลวงปู่ ณรงค์ต้นณรงค์กับต้นว่ารวมกันนะนะพี่น้องเออจึงคิดพ่อโอ้ <laughs> ได้การนั่นนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง ปู่ทวด ตายายอยู่นะครับดูแลปกปักรักษาทีมงาน ให้ได้อยู่ อย่างปลอดภัยครับ อันใดเพิ่นสิดีเพิ่นก็สิดลบันดาลมาให้แล้วครับพี่น้องครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ ต่อไปคือจะอยู่นี่ตลอดอยู่นะครับบ่ได้ไปไสห้วย มันสามต้นบ่ได้ครับบ่แม่นสองแล้วนี่อย่างต้นนึงนะครับนี่ ต้นธนินบ่นี่ หลวงปู่ว่านรงค์ธนินต้นทานินนี่นะครับนี่คล้ายๆต้นกระเดานะพี่น้องครับต้นขมๆนี่ ต้นน้อยๆเลย <laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ล่างไม้หมักตอกมาโดนแล้วครับกับความเคลื่อนไหวอยู่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินเราก็ คือสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อไปเจอกันนะครับพูดหน้างาน วันที่สิบเอ็ดจะลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้องครับ บัตรในกลุ่มปิดเท่าคือสิบ่เกินเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ส่วน อ่าหน้างานนี่สิเป็น งานปิด หรืองานเปิดนี่ก็ยังบ่ทันแน่ใจคือกันครับว่าเป็นงานฟรีบ่เป็นงานเจ้าภาพบ่หรือว่างานปิดวิกบ่ครับ จังอีกทีนึงจัง ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวฮอดหน้างานจะสิรายงานพี่น้องเบิ่งอีกทีนึงเด้อ เอาโอเคครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณอะไรครับที่เสียสละเวลาครับที่ตามรับชมนะพี่น้องเบิ่งแล้วมาแล้วก็อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปนะครับเด้อเบิ่งแล้วมาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพราะเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดคลิปต่อไปในสำนักงานนี่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผมจวดๆครับ